สวัสดีครับก็วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาในงานบวงสรวงของเรานะครับแล้วก็บรรยากาศวันนี้ ครึ้มๆเนอะแดดไม่ร้อนแล้วก็น้องๆมา ครบหน้าครับทุกคน
แล้วก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีฮะ
โอเคเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดี
ที่เรามาได้วันบวงสรวงกันวันนี้แล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็ดีด้วยเพราะว่าพอเราเข้ามาถึงบริเวณงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเมฆมา
ไม่ครึ้มเลย
ก็เลยไม่ค่อยร้อนมากแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เป็นวันดีที่เราดูในส่วนนี้มาแล้วก็อันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทางบริษัทเราด้วยก็คือ Mio Siam Artist Management นะฮะก็ขอฝากซีรีส์ทุกเธอที่รักนะคะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีประกอบด้วยหลากหลายรสชาติก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วย
เออกับแนวแฟนตาซีหลายคนอาจจะตื่นตาตื่นใจกับเรื่องนี้
แน่นอนแน่นอน
เล่าความพิเศษกันสักนิดนึง
ก็ความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้นะครับคือเรื่องเล่าน่ะมันจะเล่าเรื่องราวของRainverse คือ something มันจะ happen หลังจากที่ฝนตก
เออ
ด้วยก็อยากจะฝากให้คนดูทุกท่านนะฮะเข้าไปดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับตัวละครหลักของเราสองคนก็คือน้องท็อปน้องมิกอะนะครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเมื่อฝนตกแต่บอกได้เลยว่าแฟนตาซีแบบจัดเต็มพร้อมทั้งเราแทรกเซอร์ไพรส์ไว้ให้ได้บอกเลยว่าตกเก้าอี้
เออเออลูกตาขาอีกหนึ่งซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจกำลังจะ on ที่ทางช่อง25ของเรา
ค่ะ ฝากผู้ชมทุกท่านเลย รอคอยได้เลยนะคะ เรื่องนี้ตุลาคมนี้มาแน่นอนที่ช่อง GMM 25 นะคะ แล้วก็เหมือนกับที่ผู้จัดบอกแม้ว่าจะเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับทางไมโอนะคะ แต่ว่าด้วยความตั้งใจนะของทางทีม production นะคะของทางผู้จัด แล้วก็น้องๆทุกคนเลยวันนี้ได้เจอกับน้องๆนักแสดงนะคะ ตอนนี้ถ่ายทำกันไปเกือบเสร็จแล้วเนอะดังนั้นเนี่ย โรแมนติกแฟนตาซีในรูปแบบของไมโอในรูปแบบของทุกๆเธอที่รักจะเป็นยังไง ฝากรอติดตามนะคะ ทางช่อง GMM 25 นะคะ 6 ตุลาคมนี้ค่ะพบกันแน่นอน
อ่ะ ท็อปนิดหน่อยลูกมาข้างหน้าหน่อย
อ่ะสักหน่อยสักหน่อยไหม
ครับ
อ่ะสักนิด
ขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์วายโรแมนติกแฟนตาซีหลายคนคาดหวังแล้วเล่ากันสักนิดนึงเออ
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเล่าในมุมของตัวละครผมแล้วกันก่อนนะครับคือตัวละครผมเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่สู้ชีวิตนิดนึงครับแล้วก็มีความคิดที่เชิงบวกนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยไม่มีอะไรถ้าเราไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าเราไม่พยายามเราก็เป็นคนที่มองอะไรก็มีแต่ความสุขไปหมดเลยครับจนกระทั่งไปเจอคนคนหนึ่ง
อ่ะโอเค
ที่ค่อนข้างที่จะ introvert นิดนึงอะฮะเราก็เลยอยากเข้าไปทลายกำแพงนั้น แล้วก็กิมมิคของเรื่องนี้ก็คือ ตัวผมเองอะตัวซันอะ ไม่สามารถมองเห็นสีของเนื้อคู่ได้เวลาฝนตก แล้วตัว ของตัวดนที่มิกเล่นเนี่ยก็จะ มีปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้ซันรู้สึก ว้าว
ครับ
ตาตะลึงแบบแสงลุกวาวอะไรแบบนี้ครับทำให้เราอยากเข้าไปค้นใจเธอว่าเธอมีอะไรอยู่ข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ส่วนจะเข้าไปค้นยังไงก็ฝากติดตามในซีรีส์กันครับ ส่วนตัวดนเดี๋ยวให้มิก
ครับส่วนตัวดนนะครับก็เป็นคนที่ไม่เชื่อในความรักแล้วกันครับเป็นคนที่ไม่เชื่อใน เรื่องมหัศจรรย์ต่างๆจนได้มาเจอซันครับ อยากพูดสั้นๆแค่นี้แล้วอยากให้ทุกคนไปรอดูในซีรีส์ครับ
อ่ะแก๊งหนุ่มๆความน่าสนใจของซีรีส์เรายังไงคะ
ก็
ตรงกลางได้เลยตรงกลางได้เลย
แทนตัวแทนพี่
เพราะว่ามีแก๊งเราเนี่ยแหละครับ
เชิญครับเชิญครับ
ก็เลยน่าสนใจ
เขาเรียกว่า
คือ
อาหารก็ต้องมีเครื่องปรุงถูกไหมฮะเพราะเราจะเป็นส่วนปรุงแต่งเข้ามาให้สองคนนี้เขาแบบกลมกล่อมมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
ขาดแก๊งเราก็คือขาดรสชาติ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ขาดเครื่องปรุงละครับ
เขาเข้ามาเสริมสีสันฮะ
ขาดเราไม่ได้ขาดเราไม่ได้
ใช่
พอด้วยความที่ชื่อเรื่องมันว่าทุกๆเธอที่รักหลายคนคาดหวังว่าอุ้ยจิ้นฟินมาแน่นอนจัดเต็มแน่นอนใช่ไหม
ก็บอกเลยว่ามีครบทุกรสครับ แล้วก็ถึงพริกถึงขิงทุกซีน ไม่ว่าจะเป็นซีนอารมณ์ซีนรักหรือว่าซีน
ต้องรอไปดู
ใช่
อ่ะมีใครอยากเสริมอะไรยังไงไหมคะกับซีรีส์เราแบบมันต้องห้ามพลาดยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเอาต้องบอกก่อนว่าตัวซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ long term มากๆครับ แล้วก็ ทีมงานแต่ละคนนะเขาก็ใช้เวลาในการทำซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าเขาตั้งใจมากในการที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ครับ ก็
มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ด้วย
มีใช่
เพราะว่า OST ของเราอะค่ะ จะประกอบด้วย 3 เพลงด้วยกัน แล้วก็ทั้ง ทีม produce รวมถึงคนร้องก็อยู่ในวงนี้ด้วยอ่ะอยากให้ใครเป็นคนร้อง
อ่า
ครับผมก็จะมีเพลงหนึ่งที่เป็นพี่ชินร้องนะครับผมชื่อว่าเพลงกี่หยดน้ำตานะครับนะฮะพี่ชินทศพร
นะครับ พี่สินพี่สิน
แล้วก็
พี่สินพี่สิน
พี่สินโทษพี่สินทศพรเซอร์ไพรส์สุดๆเลย แล้วก็จริงๆก็จะมีเพลงอีก แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอติดตาม
อ่า
นะฮะ
คุณลองหรือเปล่า
ไม่รู้
เอาไม่รู้
ต้องรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าต้องรอติดตาม
แต่ว่าคุณทำ
คุณทำหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่รู้
แล้วคุณลองหรือเปล่าเอาไม่รู้
นี่ ไม่ยอมบอก
แต่ซีรีส์เรื่องนี้มีคนทำอยู่แล้วแน่นอน
อ่า
แต่เพลงเดี๋ยวรอดูครับผม
ครับ
พี่นนท์ฝากย้ำเลยสักนิดนึงตรงกลางก็ได้
ก็นะฮะก็ฝากทุกท่านที่รักนะครับ ก็เจอกันแน่วันที่ 6 ตุลาคมนะฮะทางช่อง
6 ตุลา
GMM 25 ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งฮะ
มารอดูเซอร์ไพรส์นะ
ฝากด้วย
อันนี้แบบว่าแอบ spoil นิดนึง ให้รอติดตามว่าทำไมถึงเป็นทุกๆเธอ
อืม
เออ